สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องฉันแพ้ทางหมอ เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และทุกคนจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆกันค่ะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องฉันแพ้ทางหมอ ตอนที่ 21 ข่าวร้ายในวันดีๆ เสียงโทรศัพท์ของผมมันสั่นรัวๆ อีก10 นาที ผมก็ใกล้จะออกเวรแล้ว ผมนั่งเล่นอยู่ในห้องตรวจเพื่อรอเวลาก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เป็นเบอร์ของผู้หญิงที่ผมรักมากมายเหลือเกิน ผมคิดถึงเธอตลอดเวลา อยากกอด อยากหอม อยากอยู่ใกล้ๆ ผมมองเบอร์โทรที่โทรเข้ามาอย่างมีความสุข ชีวิตของผมไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้ว ผมขอแค่มีเธอกับลูกอยู่เป็นกำลังใจให้กับผมในทุกๆวัน แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว ผมยกยิ้มมุมปากก่อนที่จะกดรับทันที ว่าไงครับ คุณภรรยา หมอคะ ปรุงมีเรื่องสำคัญจะบอกค่ะ วันนี้หมอรีบกลับบ้านหน่อยได้ไหมคะ น้ำเสียงของเธอแฝงด้วยความดีใจและมีความสุขอย่างชัดเจน มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วย ในเรื่องที่เธอจะบอก จะใช่เกี่ยวกับอาการที่เธอไม่สบายหรือเปล่านะ ผมเองก็ยังสงสัยอยู่ว่าน้ำปรุงจะท้องหรือเปล่า ถ้าสำคัญมาก ปรุงก็บอกหมอเลยสิครับ หมออยากรู้แล้วล่ะ ว่าสิ่งที่ปรุงต้องการจะบอกหมอมันคืออะไร ผมพูดพร้อมกับเอาปากกาขีดเขียนกระดาษเล่นๆ มาคุยกันที่บ้านดีกว่าค่ะ ปรุงมีของจะให้หมอด้วยค่ะ ของสำคัญเสียด้วย ปรุงคิดว่าหมอต้องชอบแน่ๆค่ะ ปรุงมั่นใจ แล้วปรุงล่ะ ปรุงชอบมันหรือเปล่า ชอบมากค่ะ ขนาดนั้นเชียว ผมหัวเราะในลำคอเบาๆ ค่ะ เดี๋ยวหมอก็กลับแล้วนะ ปรุงจะเอาอะไรไหม หมอจะได้ซื้อไปให้ พวกผลไม้เปรี้ยวๆ อยากกินหรือเปล่า ไม่ค่ะ หมอรีบกลับมานะคะ ไม่ต้องแวะที่ไหนเลย เพราะปรุงไม่ต้องการอะไร ปรุงขอแค่หมอกลับมาบ้านก็พอ ปรุงรู้สึกใจคอไม่ดีเลยค่ะ ปรุงกลัว ไม่มีอะไรหรอกนาปรุงอย่าคิดมากสิ ระวังตัวบ้างนะคะคุณหมอ เสียงของเธอฟังดูเป็นกังวลมาก ครับ หมอคิดถึงนะ และอยากจะกอด ปรุงจะแย่อยู่แล้ว ถ้าอยากกอดก็รีบกลับมาสิคะ จะไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะเมียของผมน่ารักสักขนาดนี้จะกลับไปฟัดเมียให้หายคิดถึงทีเดียวเชียวจะรีบกลับนะครับที่รักหมอรักปรุงนะปรุงก็รักหมอค่ะครับผมวางสายก่อนที่จะเก็บที่ตรวจแล้วก็เก็บแฟ้มเอกสารใส่ตู้เอกสารพอเก็บเสร็จแล้วผมก็เดินออกมาจากห้องผมเดินยิ้มให้ทุกคนอย่างอารมณ์ดีหมอปลาเดินมายืนรออยู่หน้าลิฟต์พร้อมกับผมพอลิฟต์เปิดผมก็เดินเข้าไปพร้อมกับเธอพร้อมกับกดลิฟต์ลงมาชั้นล่างวันนี้อารมณ์ดีเชียวนะคะคุณหมอครับผมส่งยิ้มให้กับเธอหมอปลาเป็นเพื่อนที่คบกันมานานหลายสิบปีและค่อนข้างนิสัยดีมากๆจะรีบกลับบ้านเหรอคะหมอภูวันนี้ไม่ไปงานเลี้ยงส่งหมอจินเหรอคะไม่ล่ะครับผมต้องขอตัวเพราะรีบจะกลับไปหาภรรยาของผมหมอน่ารักจังเลยรักภรรยารักครอบครัวหายากนะคะผู้ชายแบบนี้ภรรยาของคุณหมอโชคดีจังเลยค่ะครับภรรยาของผมโชคดีผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะครับขอให้สนุกกับงานเลี้ยงนะครับ ผมเดินมาที่ลานจอดรถก่อนที่จะหยิบกุญแจไขแล้วเปิดประตูเข้าไปนั่งในรถผมรู้สึกมีความสุขมากๆหวังว่าข่าวดีที่น้ำปรุงจะบอกผมคงจะเป็นเรื่องเดียวกับที่ผมคิดผมนั่งอยู่บนรถแล้วหยิบกล่องกำมะหยี่สีดำขึ้นมาดูเป็นแหวนเพชรเม็ดงามที่ผมตั้งใจจะมอบให้เธอเป็นของขวัญวันเกิดเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของน้ำปรุงผมอยากจะทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขชีวิตของเธอเหนื่อยและลำบากมามากพอแล้วผมขับรถออกจากโรงพยาบาลพร้อมกับมุ่งตรงไปยังบ้านทันทีระหว่างทางผมเปิดเพลงฟังคอไปเบาๆในรถอย่างอารมณ์ดีชีวิตตอนนี้มีความสุขที่สุดผมจะรักษาครอบครัวของผมเอาไว้ให้นานที่สุดจนกว่าผมและเธอจะตายจากกันไปเสียงโทรศัพท์ของผมมันดังขึ้นรัวๆอีกครั้งผมใส่หูฟังก่อนที่จะกดรับเป็นเบอร์ของน้ำปรุงที่โทรเข้ามาผมขับรถใกล้จะถึงบ้านแล้วผมเลี้ยวเข้ามาในซอยอีกไม่ถึง500เมตรก็จะถึงบ้านว่าไงครับที่รักใกล้ถึงบ้านหรือยังคะหมอน้ำเสียงของน้ำปรุงดูร้อนรนแปลกๆเลี้ยวเข้ามาแล้วครับปรุงมีอะไรหรือเปล่าเป็นห่วงหมอแล้วก็คิดถึงค่ะเมียหมอน่ารักที่สุดเลยหมอรักปรุงนะเดี๋ยวนะปรุงมีอะไรหรือเปล่าคะหมอมีกิ่งไม้ล้มมาขวางทางนะหมอลงไปดูก่อนนะผมพูดพร้อมกับชะลอรถและจอดลงข้างทางแล้วเปิดประตูลงไป ถ้าไม่เอากิ่งไม้ออกจากถนน รถของผมก็คงจะผ่านไปไม่ได้ ระวังตัวด้วยนะคะหมอ ปรุงใจไม่ดีเลย ไม่มีอะไรหรอกปรุง หมอเอากิ่งไม้ออกจากถนนก็ไปต่อได้แล้ว ผมเอาโทรศัพท์ใส่ในกระเป๋า แต่ก็ยังไม่วางสายจากน้ำปรุง กิ่งไม้ไม่ได้ใหญ่มากนัก ผมลากมันไปไว้ข้างทาง เอาออกเสร็จแล้วล่ะ หมอจะกลับบ้านแล้วนะ ค่ะหมอ ผมเดินกลับไปขึ้นรถ รู้สึกเหมือนว่ามีคนเดินตามหลังผมมา ผมหันกลับไปดู เป็นชายหนวดเครารุงรังยืนอยู่ มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมเอ่ยถาม พร้อมกับมองผู้ชายที่มีร่างกายสูงใหญ่กำยำกว่าผม ใบหน้าเต็มไปด้วยหนวดเครารุงรัง แววตาของเขาราวกับว่าโกรธแค้นผมมานักหนา ผมยังคงมองหน้าชายคนนั้นอย่างงงๆ ฉันมีทางให้แกเลือก ชายคนนั้นเอ่ยเสียงเหี้ยม เลือกอะไรล่ะครับ แล้วทำไมผมต้องเลือก เลือกระหว่างตาย หรือว่าเลิกยุ่งกับน้ำปรุงซะ แกจะเลือกอะไร ผมไม่เลือก ทำไมผมต้องเลือก ในเมื่อผมกับน้ำปรุงเราเป็นสามีภรรยากัน แล้วนี่นายเป็นใคร ทำไมถึงมาพูดแบบนี้ ฉันก็เป็นพี่ชายของคนที่แกแย่งเมียเขามาไงล่ะ แกมันเลว เลวมากๆ อยากได้เมียของคนอื่น ชายคนนั้นตวาดใส่ผม พร้อมกับย่างสามขุมเข้ามาหาผม ผมถอยหลังกรูแล้ววิ่งไปที่รถทันที อย่าคิดว่าจะรอด เสียงฝีเท้าหนักๆ วิ่งตามหลังผมมา ผมใช้มือเปิดประตู แต่ว่ามันไม่ทันที่ผมจะพาร่างตัวเองเข้าไปในรถ โอ๊ย ผมโดนของแข็งฟาดลงบนต้นคออย่างแรง ผมล้มลงไปกองกับพื้นทันที ผมไม่คิดว่าจะโดนใครทำร้าย เลยไม่ได้ระวังตัว และไม่มีอะไรป้องกันตัวเลยสักอย่าง ผมมองหน้าผู้ชายหนวดเครารุงรัง ด้วยสายตาที่เลือนลาง ชายคนนั้นยืนมองหน้าผมด้วยสายตาที่เหี้ยมโหด แสงไฟจากรถของผมส่องมาทำให้ผมได้เห็นหน้าตาของเขาอย่างชัดเจน หมอ หมอคะ หมอเป็นอะไรหรือเปล่า หมอ หมอรัก หมอรักปรุง ผมเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบา ก่อนที่จะหลับตาลง หมอ หมอคะ หมอเป็นอะไร ผมพูดไม่ทันจบประโยค ก็รู้สึกว่าร่างของผมถูกกระชากขึ้น แล้วลากไปตามทาง จนรองเท้าข้างหนึ่งของผมหลุดออกจากกัน ผมมองทางด้วยสายตาที่เลือนลาง จากนั้นภาพก็ตัดดับมืดไป จบตอนที่ 21 ข่าวร้ายในวันดีๆ ในนิยายเสียงเรื่องฉันแพ้ทางหมอ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ